ก็กราบสวัสดีนะครับลูกค้าทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับตลาดแทรกเตอร์มือสอง by โมโจนะครับ วันนี้นะครับจะพามาชมเจ้าตัว อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ สามสิบเก้า แรงนะครับผม อ่า มาดูรอบๆคันกันนะครับ นี่ครับยางหน้ายางหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ รถพร้อมใช้งานนะครับ รถเดิมๆ รถพร้อมใช้งาน นี่ ในส่วนของที่นั่งคนขับนะครับ หลังคา อ่า ครับผมนะเดี๋ยวจะมาดู มาฟังเสียงกันนะครับว่า รถสตาร์ท เสียงเป็นยังไงสตาร์ทติดง่ายไหม อ่าหน้าปัดวิ่งปกติเลยนะครับ อ่าทีเดียวติดครับผม เครื่องฟิตๆนะครับรถคันนี้ อ่า ผมจะเร่งให้ดูนะครับ อ่า ใบด้านหน้านะครับ มายกได้นะครับ ยกขึ้นยกลง ขึ้นยกลงได้ปกติครับผม อ่ายกลอยครับ ยกลอย อ่า ในส่วนของ ชุดต่อเสริมนะครับผ่านหลังนะครับ อ่ายกลงได้ปกตินะครับ อ่า ยกขึ้นนะครับ ขึ้นยกลงได้ปกตินะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวเรามาดูสาธิตการขับกันนะครับว่า ฟีลลิ่งการขับเป็นไงนะครับ อ่ามาดูนะครับ ใบดันนะครับยกขึ้นยกลง ในส่วนของอุปกรณ์เสริมนะครับด้านหลังนะครับ อ่า ยกขึ้นยกลงได้ปกตินะครับ อ่า มาลองดู feeling การขับกันนะครับ การขับขี่ อ่า สามสิบเก้าแรงนะครับรุ่นกลางนะครับ ขับง่ายใช้ดีครับยันมา ราคามือสองก็โอ้จะหั่นลงมาเยอะครับจากมือหนึ่ง สำหรับคนที่ต้องการรถไถและต้องการ save งบด้วยนะครับ ก็อีกหนึ่งทางเลือกเลยครับ รถขับได้ปกตินะครับ อ่า บริการต่างๆเราก็มีให้ครับดูแล ตั้งแต่ก่อนส่งนะครับ เดินหน้าถอยหลังขับได้ปกติเลยครับ อ่า โอเคครับผม ก็สำหรับคันนี้นะครับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที นะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับจะอยู่ที่ สองพันสี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับ ราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับผม อ่า แล้วก็ คันนี้นะครับ เข้าสินเชื่อได้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหาอยู่นะครับอ่าลองมาทดลองขับมาดูนะครับอ่าได้ตลอดเลยนะครับที่ร้านของเรานะครับ นี่ไม่รั่วไม่ซึมนะครับคันนี้ ด้านหน้าด้านหลัง สามสิบเก้าแรงสวยๆนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับเราจะมีอุปกรณ์ แถมให้นะครับก็จะเป็นใบดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ มี service จากช่างก็คือ ตรวจสอบจุดรั่วซึมนี่แหละครับทั่วไปเลยครับอ่านี่ก็จะฟรีให้ ก่อนส่งงานให้ลูกค้านะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่อยากจะมาดูรถนะครับ ร้านของเรานะครับตั้งอยู่ที่แยกบ้านโพนะครับอยู่โคราชเนาะติดถนนมิตรภาพเลยถนนมิตรภาพ ขับมาเนี่ยก็จะเจอป้ายใหญ่ๆนี้ครับ แวะเข้ามาได้เลยครับ อ่ายังไงวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ